พอทำปุ๊บแบบ <laughs> ตรงนี้หายเลยใช่
หายไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้เทคนิคพิเศษเลยใครที่มีปัญหาเรื่องกรอบหน้านะตรงนี้นะนวดหน้ายังไงก็เอาไม่อยู่นะเทคนิคนี้บอกเลยว่าเอาอยู่มันคือการ Wax ยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอยนะคะซึ่งศาสตร์นี้ครูธัญไปเรียนมาจากประเทศเกาหลี คนที่มีปัญหาเรื่องผิวเหี่ยวจริงๆผิวห้อยผิวคล้อยจริงๆนะคะแก้ได้ด้วยเทคนิคนี้การ Wax หน้านะคะมันจะเป็นการเดนน้ำเหลืองน้ำเหลืองคืออะไรน้ำเหลืองคือซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพมันหมดอายุขัยการใช้งานของมันแล้วมันจะถูกลำเลียงไปที่ท่อน้ำเหลือง พอมันถูกลำเลียงไปที่ท่อน้ำเหลืองนะคะมันจะถูกส่งตรงมาที่ต่อมน้ำเหลืองเพื่อคัดกรองอีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยไอตัวท่อน้ำเหลืองใสๆที่อยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ตัวของเขาเองเขาจะต้องใช้แรงกระตุ้นจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่เรานอนปุ๊บเราตื่นเช้ามาปุ๊บเฮ้ยทำไมเราบวมบานหน้าเราบวมบานเพราะมันเกิดอาการคลั่งค่ะระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองมันไหลเวียนไม่ดีแต่วันนี้นะคะครูธัญจะมาสอนเทคนิคพิเศษการ Wax มันเป็นการกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองได้ลึกกว่าการนวด เวลา Wax นะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ เห็นไหมครูดึงขึ้นมาแบบนี้เลยเวลาเราทำนะคะเราจะเน้นกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองจุดนี้นะคะคือต่อมน้ำเหลืองปึ๊บ ค่อยๆปาดมา Wax แบบนี้นะคะนี่คือการทำงานกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองเราจะย้ำเส้นที่คอนี่สบายมากนะคะสบายผ่อนคลายมากๆเลยมันเป็นการ Wax ยกกระชับปรับรูปหน้าซึ่งคุณเชื่อไหมว่าบางทีนะคะเราทำแค่นี้หน้าตรงนี้จะยุบไปเลยยุบไปเลยเพราะอะไรปะมันเป็นการลดการคลั่งเนี่ยสังเกตนะคะกรอบหน้าน้องเขาจะเรียวไปแล้วนะคะเรียวได้อีกค่ะเห็นไหมคะ นี่คุณลองดูกรอบหน้าน้องเขาบริเวณตรงช่วงนี้เห็นไหมเป็นไงบ้างคะคนสวย เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บทุกจุดครูบอกเลยนะ ต้องเรียนนะนักเรียนเพราะว่าขนาดสอนในห้องเรียนนะคะมันเอาไม่ออกนะถ้าแกะออกไม่เป็นไม่รู้จังหวะเนี่ยค่ะและจุดแต่ละจุดมีความสัมพันธ์กันหมดเห็นไหมคะท่านี้นะคะไอ้ตรงคอป้องๆหรือคอเหี่ยวช่วยได้หมดเลยนะคะผิวหน้าห้อยคล้อยย้อยนะคะเก็บได้หมดมันจะช่วยลดอาการหลั่งของน้ำเหลืองนะคะของเสียปึ๊บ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 เรียนจบได้ใบ certificate จากประเทศเกาหลีนะจ๊ะไม่ต้องบินไปเรียนไกลเรียนที่นี่ก็เรียนได้เรียนที่นี่ก็ทำได้นะคะเรียนรู้ก่อน ทำได้ก่อนนะคะเป็นก่อนใครนี่จ้ะ
พอทำปุ๊บแบบ <laughs> ตรงนี้หายเลย
เห็นไหมหายไปเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เทคนิคนี้เวลาเราทำปุ๊บเนี่ยเลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็อย่างที่ครูบอกเนาะว่าถ้าน้ำเหลืองคลั่งเนี่ยผิวไม่สวยเพราะน้ำเหลืองไม่ดีเคยได้ยินไหม แต่การทำแบบนี้มันกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองโดยตรงนะคะเนี่ยหน้าน้องเขาได้ shape มากตอนนี้ได้ shape กว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นนะใครสนใจที่อยากจะเรียนนะคะครูสอนเป็น private class นะคะ8ท่านต่อคลาสเท่านั้นแล้วก็เทคนิคนี้บอกเลยว่าในประเทศไทยไม่มีสอนมีครูธัญเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะที่เปิดสอนในเมืองไทยเราจะเรียนกันทั้งหมด3วันไม่มีพื้นฐานสามารถทำได้และทำแล้วเห็นผลลัพธ์ได้ด้วยชัดเจนแน่นอนตรงนี้การันตีนะคะการันตีเลยบอกเลยค่ะชั่วโมงทำเงินสูงเพราะว่าตัวเนี้ยมันเห็นผลลัพธ์ได้มากกว่าการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าเนาะมันเป็นการที่แบบว่ากระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองถ้าสมมตินะน้ำเหลืองมันไหลเวียนดีของเสียมันถูกขับออกนะคะผิวหน้าจะใสผิวหน้าจะเปล่งปลั่งมากๆเลยนะคะเรียนก่อนทำก่อนรวยก่อนสำเร็จก่อนใครนะคะครูบอกเลยเทคนิคนี้ไม่มีมีที่นี่ที่เดียวเรียนครั้งเดียวแต่ได้วิชาชีพติดตัวตลอดชีวิตใครทำให้คนสวยได้คนนั้นรวยค่ะ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์